คุณเคยแหงนหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ระยิบระยับไปด้วยดวงดาว แล้วสัมผัสได้ถึงความสงบเงียบอันน่าหลงใหลไหมครับ แต่ภายใต้ความเงียบงันที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยนั้น กลับมีความจริงอันน่าขนลุกซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ เพราะเพียงแค่เหนือศีรษะเราขึ้นไปไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ท้องฟ้าไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่ตาเห็น แต่มันคือสุสานวงโคจร ที่แออัดไปด้วยขยะอวกาศจำนวนมหาศาลกว่า100 ล้านชิ้นเลยทีเดียว
มีตั้งแต่สะเก็ดสีขนาดเท่าเม็ดทราย น็อตตัวจิ๋ว ไปจนถึงซากดาวเทียมและถังเชื้อเพลิงขนาดเท่ารถบัสเลยนะครับ ทั้งหมดนี้พุ่งด้วยความเร็วสูงถึง 28,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่ากระสุนปืนไรเฟิลถึง 10 เท่า และแรงโน้มถ่วงกำลังดึงพวกมันกลับลงมาหาเราครับ
น่ากลัวมากค่ะ วันนี้พวกเราช่องงงแต่จริง จะพาคุณไปดูว่าถ้าวันดีคืนดี ขยะอวกาศร่วงทะลุหลังคาบ้านคุณ ใครจะเป็นคนจ่ายค่าเสียหาย พร้อมกางกฎหมายอวกาศฉบับที่คนไทยต้องรู้ไว้ก่อนส้มจะหล่นใส่บ้านค่ะ
เรื่องที่งงแต่จริงเรื่องแรกคือ ฝนเหล็กจากฟ้าตกใส่โลกแทบทุกวันครับ NASA และ ESA ยืนยันว่ามีขยะอวกาศชิ้นใหญ่ร่วงกลับโลกเฉลี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แม้ส่วนใหญ่จะเผาไหม้หมดหรือตกในมหาสมุทร แต่ประวัติศาสตร์ก็มีเหตุการณ์อย่างสถานี Skylab ตกในออสเตรเลีย หรือจรวด Long March 5B ของจีนที่เกือบตกใส่ชุมชนมาแล้ว
แล้วถ้าแจ็คพอตมาแตกที่หลังคาบ้านเราในไทยล่ะคะโจ กฎหมายโลกเขาว่ายังไงบ้าง
เขามีอนุสัญญาว่าด้วยความรับผิดระหว่างประเทศต่อความเสียหายที่เกิดจากวัตถุอวกาศ คศ 1972 ครับ ระบุชัดว่ารัฐผู้ส่งหรือประเทศที่เป็นเจ้าของวัตถุต้องรับผิดชอบแบบความรับผิดโดยเด็ดขาดต่อความเสียหายบนพื้นโลกครับ
แปลว่าถ้าดาวเทียมประเทศ A ตกใส่บ้านเรา รัฐบาลประเทศ A ต้องชดใช้ให้เราทุกบาททุกสตางค์ โดยที่เราไม่ต้องพิสูจน์เลยว่าเขาประมาทไหม แค่พิสูจน์ให้ได้ว่านั่นคือเศษซากของเขาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ความงงที่ยากกว่าคือ เราจะรู้ได้ไงว่าเศษเหล็กที่ไหม้เกรียมเป็นตอตะโกนั้นเป็นของใคร ในยุคที่มีทั้งดาวเทียมรัฐบาลและเอกชนอย่าง SpaceX ของ Elon Musk เต็มท้องฟ้าไปหมด ถ้าไม่มี Serial Number เหลืออยู่ การพิสูจน์อาจใช้เวลาเป็น 10 ปีเลยครับ
แล้วในไทยเรามีการรับมือเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เรากำลังผลักดันร่างพระราชบัญญัติกิจการอวกาศครับ และมี GISTDA ที่ใช้ระบบอัจฉริยะชื่อ Circon มาช่วยคำนวณจุดตก แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือ ต่อให้ระบบแม่นแค่ไหน เราก็ทำได้เพียงเตือนให้หนี แต่ยังไม่มีเทคโนโลยีไหนในโลกที่ยิงสกัดวัตถุหนักหลายตันที่พุ่งลงมาได้ครับ
ฟังแล้วต้องระวังตัวเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดมีวัตถุปริศนาตกใกล้บ้านจริง ๆ เราควรทำยังไงคะ
ห้ามวิ่งเข้าไปถ่ายรูปเซลฟี่หรือเก็บมาบูชาเด็ดขาดครับ เพราะขยะพวกนี้ปนเปื้อนสารเคมีอันตรายอย่างไฮดราซีน ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงจรวดที่มีพิษสูง กัดกร่อนผิวหนัง ทำลายทางเดินหายใจ และเป็นสารก่อมะเร็งด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะป้องกันพื้นที่ปิดจมูกอยู่ห่างๆ แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เพื่อให้รัฐบาลไทยดำเนินการตามขั้นตอนทูตต่อไป
ใช่ครับ เรื่องอวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปในยุคเศรษฐกิจอวกาศที่ท้องฟ้าแออัดขึ้นทุกวินาที การเตรียมพร้อมรับภัยเงียบจากฟ้าจึงสำคัญมากครับ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวที่ดูเหมือนจะงงแต่เป็นเรื่องจริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้จากช่องงงแต่จริงด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องงงๆ ที่เป็นความจริง สวัสดีครับ